สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการหลอกแดกทีวีโอ้เย่ เสียงผมเป็นนี้อยู่แล้วนะครับอืออ่า channel ใหม่ของผมนะครับ คลิปแรกของ channel ใหม่ของผมนะครับ channel เก่าของผมชื่อพัชรโสภพันธ์นะครับอย่าลืมไปดู และ subscribe ด้วยนะครับ อืม วันนี้ผมก็มาเล่นไหมครับ เล่นไหมครับ ศูนย์จุดสิบจุดห้า นะครับ ชื่อเดี๋ยว ชื่อนี่แหละมาเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่า มอดไม่มีนะครับไม่มีมอดผม เล่นมาครับธรรมดาครับ ชื่ออะไรดีครับ ผมว่าตั้งชื่อสักครู่นะครับ ซีด ซีดใส่มั่วๆเลยครับเพราะผมไม่รู้จักซีด ไป <laughs> ทุกคน น่าจะเคยเล่นอยู่นะครับ โอ้ยไม่มีมุกอะไรฝืดๆเลยเว้ย อ้าวกำ ผมเพิ่งโหลดมาครับโหลดมาก็แคสเลย ไม่เคยสนใจไอเลย นี่ นี่ครับ อะไรนี่ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยครับผมจะตัดเป็น part ๆนะครับ อืม อืมถอดใหม่ก่อน ถ้าผมเงียบก็ ทำเลยวะเนี่ย ถ้าแตกเกินไปก็อย่าว่าเลยครับโทรศัพท์ผมมันกากครับ กากเดนครับโอ้โห เจาะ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  ผมแคสประมาณจะ ประมาณกี่นาทีครับ สองนาทีพอครับ ผมไม่ซีเรียส เครียดตูดหมาแล้วครับ มันเป็นยังไงมันก็เรื่องของผมครับคุณอย่ามายุ่งเลยดีกว่านะครับ แค่เกมนี้ถ้าดังขึ้นมาก็ดีนะครับ คลิปแรกของผมนี่มันก็อุบาทพอแล้วนะครับ ตัดต้นไม้ก่อนครับ เออ โจ๊ะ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  จุ๊บ อืมผมว่าเอ้ย ผมจะตัด part part ละอืม part ละกี่นาทีดีวะ ห้านาทีพอไหมครับ ก็น่าจะพอนะครับ ก่อนอื่นต้องไปขุดหินก่อนนะครับ ผมเพิ่งโหลดมานะครับ เพราะอันเก่าผมลบทิ้งครับ คุณถ้าคุณจะโหลด Minecraft มาแบบฟรีๆใช่ไหมครับ มีของพี่ดักกี้เกมเมอร์ครับรู้จักไหมครับไม่รู้จักก็ผมไม่ทิ้งลิงก์ไว้นะครับ เพราะผมเป็นคนที่เหี้ยแล้วก็เหี้ยเหี้ยเหี้ย ใครจะว่าผมยังไงผมก็ไม่สนใจ คุณจะว่าผมกากก็ว่าไปเลย เพราะนี่แหละคือผมคนนี้นี่ไงอ่ะ กูทำอะไรกันเนี่ย นี่ครับ ก่อนอื่นต้องทำก่อนนะครับบ้าน คลิปแรก ต้องทำบ้านนะครับ เอากี่นาทีก็ได้ครับจนกว่าผมจะ ผมจะไม่โกงอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ปั๊มของ คนอื่นไม่ปั๊มได้หมดหรอกครับ บ้านผมก็อยู่ตรงนี้ครับไม่เอาไปครับ เกิดมาก็เก็บบนดีๆครับพอใจแล้วครับ มีไม้ดำด้วยครับพี่ มีเห็ดไหมน้อง นี่ครับ ผมทำบ้านในเห็ดเลย อือหือ ไม่มามาเหมาะเจาะได้ขนาดนี้ ลองนะครับโทรศัพท์คุณแบบคุณจะเป็นอย่างนี้นะครับ อือหือ จะทำบ้านแนวไหนดีเนี่ย เอาแนวนี้แล้วกันนะครับ นี่คือบ้านหลัง ที่ผมคิดว่าดีที่สุด โทรศัพท์คุณอาจจะเล็กเหมือนของผม แล้วก็จ้างคุณครับ นี่ วันนี้ผมก็มาทำบ้านแบบเรียบง่ายและสไตล์ของผมเองนะครับ สไตล์ของผมมันชอบแนวนี้ ใครมาห้ามผมผมก็ไม่ฟังนะครับ เพราะนี่แหละที่เอฟครับ จบ ง่ายๆ เตียงใช่ไหมครับ ต้องการเตียง เห็นแกพวกนี้ โอ้โห สามตัวพอดีครับ ชอบอุ้ย เดี๋ยวไม่หน่อย สวนทางกันเลยโอเค โอ้ ลูกแกะน้อย โอเคซะดีดี ให้ไปสองครับ ผมอยากให้ ไม่ครับ มันอัพเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบจุดแปด นะครับ ในแบบเหมือน ศูนย์ไม่ใช่ครับ ไม่มีมี หนึ่งจุดแปด จุดหนึ่ง นะครับ มันจะมีเนื้อแกะด้วยนะครับ เหมือนกับในคอมนะครับ แค่นี้ก็ได้ครบแล้วได้เตียงมาหนึ่งแล้ว นะครับ มันไม่ไม่ยากเลยที่ไม่ครับ มันมันยากตรงไหนใครว่ายากบอกผมมาครับ นี่ก็บ้านหลังแรกของผมเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำประตู ไม่ให้มีซอมบี้ มาครับ โอ้โห นี่มันบ้านมาริโอชัดๆเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวผมมาครับเข้ามาก่อน เออทำไมไม่เห็นมีซอมบี้เลย เฮ้ยทำไมมันมืด นี่ครับ ผมจะสอนวิธีการปรับ การสว่างด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสว่างแวบแวบแวบ นี่แบบอันนี้หมายถึงการลื่นมากเลยครับ แบบมันลื่น แต่ว่ามันเหล็กง่ายครับ เล็กพูดนี่ผ่าน ผมไม่ชอบแบบลื่นๆครับ ผมมาสอนการปรับด้วยนะครับ เฮ้ย เซ็งเอ้ย แค่นี้เหรอ เออแค่ จึ๊บ อ๋อผมผมไม่ชอบเล่นมุกนะครับ ผมก็มีคำหยาบคายนิดหน่อยนะครับ อย่าไปถือสาผมเลย ผมมันเป็นเด็กเด็กโอ้แบบ เดี๋ยวผมใส่เพลงให้ ไหมวะ ต้องมีเพลง ใกล้ค่ำแล้วครับเข้าไปนอนดีกว่าแล้ว พวกมอนเกิด เออแล้วก่อนครับก่อนอื่นผมไม่เปิดหมอนนะครับ เปิดสิครับ ก็นอนเลยสิครับ มันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ บ้านของผมหลังนี้ผมจะตั้งชื่อ ว่า บ้าน บ้านหลังบ้าน คลิปแรกเลยเนาะครับ คลิปแรกก็ หลอกแดกทีวีนะครับของผม คลิปแรกของผม ก็บ้านหลังหลังหลังบ้าน บ้านหนึ่งโอเค ของผมเองวะนี่ ก็ไม่เห็นมีใครเข้ามาเล่นเลย ของ ผม เอ ของผมเอง นี่ บ้านหนึ่ง ของผมเอง บ้านหลังหนึ่งของผม นั่นคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย โอ้โห